สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ ON.A D รายการที่ <laughs> ไอ้เหี้ยตัวอะไรวะเนี่ย โว้ โว้ <laughs> โอ้ อ้าววันนี้ก็อยู่ในเกมที่มีชื่อว่า I หรือเกมที่มีชื่อว่า ดวงตา เกมนี้นั่นก็เป็นเกมผีที่เรานั้นต้องได้รับบทเป็นเอ่อคนขี้ขโมยที่ต้องมาขโมยของใน สถานที่ต่างๆ โรงเรียนคฤหาสน์โรงพยาบาล โรง มีแค่นั้นแหละ และมีสิ่งที่เราต้องหนีนั่นก็คือ ผี ผี และผี ตัวแรก ผีกระสือ สอง ชาลี <laughs> มันหัด มึงไปหาหมอฟัน หมอฟันให้มึงกลับบ้าน และตัวที่สามเจ้าปีศาจ เอ่อ อะไรไม่รู้ สองรุมหนึ่ง คืนสยองกันเลยทีเดียว และวันนี้เราจะมาเล่นกับ เจ้าผีน้อยน่ารักตัวนี้ โหมดมีปานกลาง ยาก ฝันร้าย แน่นอนชายชาตรีอย่างผมง่าย ก่อนจะรับชมก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน เจอกันใหม่ บาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผู้เล่นผู้เล่นผู้เล่น มาดูกันก่อน ไป เจ้าของสถานที่เคยเป็น เอ่อ เจ้าของสถานที่นี้เคยเป็น ผู้ที่ร่ำรวยมาก ซึ่งนั่นก็หมายความว่ามันเป็นค่าตอบแทนที่ดี สิ่งที่ต้อง สิ่งที่ฉันต้องทำ ก็แค่เข้าไปหาความร่ำรวยจากในนั่น เขาหายตัวไปอย่างลึกลับมานานแล้ว เพียงแค่ฉันทำภารกิจนี้เสร็จก็ไม่มีอะไรที่ ยุ่งยากแล้ว ถามจริงๆเถอะ คุณพี่เอาอะไรไปคิดว่าคนที่เขาหายตัวไปเฉยๆแบบไม่มีอะไรเนี่ย มันจะเป็นการดีฮึ อ่ะ ก็เราเป็นโจรนะเนาะ ถ้าโจรฉลาดมันจะเป็นโจรทำไมวะ ไป รวบ รวบรวมและใช้ อักขระดวงตาเพื่อตรวจสอบ ตำแหน่งของปีศาจและ และหลบซ่อนจากมัน ฮ่าฮ่าฮ่า สองถุง เอางี้ดีกว่าทุกคน ผมมี challenge ให้กับตัวเอง ถ้าผมกรี๊ดหนึ่งครั้ง ผมจะกินพริกหนึ่งเม็ด แต่เงื่อนไขในการกินพริกของผมคือหนึ่ง ต้องมีผู้ติดตามถึงหนึ่งร้อยคนผมถึงจะกิน ไม่งั้นผมไม่กินจนกว่าผู้ติดตามจะถึงร้อยคน แล้วก็ผมจะกินพริกกี่เม็ดนั้นก็อยู่ที่ผมจะกรี๊ดแหละ เอาละเข้าเกม ชื่อคนลึกลับมากมายคนพวกนี้ทำอะไรกันนะ เอ้ย กันที่นี่นะ หนังสือต้องคำสาปพิธีกรรมสังเวยชีพ ดูเป็นลางไม่ดีเลยป้าออกเถอะพี่ออกเถอะ มันลางไม่ดีก็ออกเถอะพี่ แต่ใครมันจะไปกลัวเกมแบบนี้วะดูภาพดิโอ้โหเอ้ย เปิด โอ้จะชนก็ไม่ต้องบอกกูได้ ตรวจดูตำแหน่งของปีศาจและหลบซ่อนมันโอเค เฮ้ย อยู่ไหนเนี่ย มันอยู่สักแถวนึงอะ เข้าไป ตรวจดูแผนที่เพื่อสำรวจแผนที่ เออเพื่อสำรวจพื้นที่ ปิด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  โอเคตา โอ้ยน่ากลัววะ ถอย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  ล่างไล่เพื่อนล่างไล่ ตา ไปเอาก่อนไปเอาไปเอา ล่างไล่ โอ้ยหลอดกระไดล่างไล่เพื่อนล่างไล่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนังสือ กล่องพัสดุที่ยังไม่เคยถูกส่ง มีที่อยู่ติดไว้นี่มันอะไรกันนะ นี่มัน ที่อยู่ของฉันนี่ เรียบร้อยฮะ มึงได้รอย มึงได้ล้ำแน่อ่า อืม โอ้มันอยู่ไหนวะ ฮะ ใต้ดิน ใต้ดินใต้ดินมันอยู่ใต้ดิน ใต้ดินใต้ดิน ใต้ดินมันอยู่ใต้ดินมันอยู่ใต้ดินกูเซอร์เวย์ได้เลย ถ้าภาพกระตุกขอเฮ้ยเฮียอะไรเฮียอะไรเฮียอะไร ขอไปการลำหยาบเลยทุกคน แต่ใครมันจะไปกลัวเกมแบบนี้วะดูภาพดิโอ้โหเอ้ย เก่งปิดไม่ได้เก็บ อะไรเนี่ย เอ่อ คุกกี้ช็อกโกแลตชิพ ใครบอกจะมีปัญหาในการนอน หลับและการกินของว่างตอนกลางคืน ฉัน นึก ได้ว่าทำไม อืม ดวงตาก็ใช้เปลืองไม่ได้ อ้าอ้าอ้า แต่ใครมันจะไปกลัวเกมแบบนี้วะดูภาพดิโหโถ่เอ้ย แอบแอบแอบใต้เตียงใต้เตียงใต้เตียง ใต้เตียงใต้เตียงแอบไม่ได้ ไม่อยากเล่นแล้วอ่ะมันอยู่หน้ากูเลยอ่ะ อยู่ไหน เขาทุบตีฉันเหลืองมึงดิ เอ้ย ไปยังวะเออถุง เอกสารบ้านเฮียอะไรเยอะชิบหายเลย ไม่มีอะไรที่กูเอาทำไมวะ โอเคห้องนี้ว่าง เขาทุบตีฉันมึงให้กูดูทำไมดีกว่า ห้องทีวีห้องอะไรไม่รู้แต่มันไปทางนี้แล้ว เอ่อ มันจะเปิดประตูไม่ได้นอกจากเราว่าจะไปเปิด เฮ้ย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  ทางออกแสดงว่าออกได้ ไปเลยไปเลย ไป อ้าวเชี่ยห้องเก่า เฮ้ย กลับมาห้องเก่าก็ดี ไม่ไปไหนอยู่เนี่ยแหละ เขาเดี๋ยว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  โอ้โหให้กูขึ้นไปด้านบนมึงบ้าแล้ว ไม่ไปหรอก กล่องเออ กล่องโอ้ กล่องเบลเลอร์กูมองไม่เห็น สี่ถุงแล้วโอ้ย <laughs> อย่าหวังว่ากูจะดู คนตอนนี้น่าจะได้ยินเสียงเป็นเพลงน่ารักเลยอ่าตกใจหมด ตูไม่ก็เปิดเองไอ้เวน เขาทุบตีฉัน อืมคนดูไม่อยากเราเห็นขี้ขาดคนดูไม่อยากเล่นขี้ขาด คนดูไม่อยากเห็นแล้วขี้ขาด หนึ่งสองจาก จาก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  อ้าว อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ กูอยู่ไหนเนี่ย อ๋อ อืม โอ้ยกลัวเว้ย คนดูไม่อยากเราขี้ขลาดคนดูไม่อยากเห็นเราขี้ขลาดห้องตรงข้ามห้องตรงข้ามห้องตรงข้ามโอ้โห เก็บห้องบ้างก็ได้เอาจริงอะเก็บบ้างก็ได้ มีอะไรโอ้โหถุงเงินโอ้โห หกถุงแล้ว เฮ้ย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  กระพริบกระพริบทำไมมึงกระพริบทำไมมึงกระพริบทำไมฮัลโหลกระพริบทำไม ดวงตาดวงตา ดวงตาดวงตา อ้าว ถามจริงเถอะ มันมีเศรษฐีแบบไหนเก็บของอย่างนี้ไว้ได้นี้วะ เฮ้ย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 ทำไมวิทยุฮัลโหลเบเบ้ เอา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  มันบั๊กหรือมันเป็นอย่างนี้วะ อืมบีบหัวใจกูจังเลย คนดูอย่าหวังนะว่าจะ ได้ดูแล้วโอ้ออกไปเดินเท่ๆเฟี้ยวๆอย่าอย่าหวังกับช่องผม ห้องครัว เอ่อ ตรงนี้เราไปแล้วห้องไปแล้วไปแล้วเหลือเอ่อห้องตรงกลาง ห้องตรงกลาง ห้องตรงกลาง ไอ้ห่าลุ้นว่ะ เล่นกับเพื่อนได้ไหมวะ อยู่ไหนแล้ววะตอนนี้ เอ่ออยู่ โอเค อยู่ด้านล่าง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 ด้านล่างด้านล่างห้องนี้ไปได้ โอเคห้องนี้ไปได้ สร้อยได้ไหม ไม่ได้เยี่ยม ตู้เปิดเออโอเคหนึ่งอ่าฮะฮะหนึ่งเอามาทำไม เอ่อบางอย่างผิดปกติ ไปจริงๆนี่มันไม่ดีเลย ยิ่งกว่าลึกเข้าไป ยิ่งยาก ที่จะก้าวต่อไปแต่ฉันต้องผ่านไปให้ได้ จ้ะ เราจะผ่านไปด้วยกันไอ้คุณขี้ขโมย อืม ความโลภทำให้คนตาบอด โอ้ย หนึ่งอีกแล้ว โอเคเรื่อย เอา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 มาทำไมวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตอนตอนตอนเข้ามาตอนเออปะปะติดอ่างหมดละ <coughs> เออตอนเข้าตอนตอนเข้ามาตอนตอนเข้าโอ้ย กลัวแล้วก็เป็นอย่างนี้เลยตอนเข้ามาแล้วก็เข้าได้ทำไมตอนออกจะออกไม่ได้วะ เหลือสี่ถุง อยู่ด้านบนแน่ๆล่ะ อยู่ไหน ปึ๊บปึ๊บเขานี้ ห้องโถงโล่ง เราเคยเช็คอะไรไปบ้าง ทำไมมันของมันขยับวะ ก็ ก็ ก็น่าจะเช็คมาแล้วบ้าง เอ่อ เอ่อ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  ขอสักครู่นะคุณไปรวบรวมความกล้าแป๊บ โอเค กลับมาละ เอออ๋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 อโอ้ยวายกูขอวายจิบให้หายมันคงบูดแล้วล่ะป่ะเนี้ย เฮ้ยเฮ้ย ทำไมกระพริบ ทำไมมันกระพริบวะ อ๋อกระพริบจะนะ กระพริบน่าจะเดือพริบกระพริบแสดงว่าผีมา อืม ร้อนไปร้อนไป ร้อนไป ร้อนไป ร้อนไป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  ไปสักทีสิวะ ร้อนไป พุ่งไปเลยไหมโอเคอย่าอย่าอย่าบ้าไม่เอาอ่ะ ไม่เอาไม่ดีอย่าหาทำไม่คือ ตู้ มันให้เราแอบ ไปแล้วโอ้แมนยังไม่มันมันมัน มันยังไม่ไปอีกเหรอวะ ไปดิไปเร็ว ไป ไปดิวะเฉย ไปดิ กระพริบกระพริบยัง รออีกหน่อยอีกรออีกรอหน่อยรอหน่อย ไป ไปไป โอ้ไปแล้ว วิ่ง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 เฮียอะไรวิ่งเฮียอะไรวิ่งวิ่ง แต่ใครมันจะไปกลัวเกมแบบนี้วะดูภาพดิโอ้โหเอ้ย โอเครายการก็ขอจบไปเป็นเท่านี้แค่โอกาสหน้าเจอกันใหม่กดแชร์กดไลค์กดติดตามด้วยบาย